สวัสดีตอนตี 5ครับผม <laughs> กำลังนอนสบายๆอยู่สายเปลขาด <laughs> โชคดีที่สายเปลมันยืดไม่สูงมากนัก สูงจากพื้นทักศอก <laughs> ลงไม่เจ็บนะถ้ากางสูงตอนหัวค่ำผมสูงกางเป็นเมตรอะนะครับผม แล้วสายเปลก็ค่อยยืดก็ค่อยยืด <laughs> นะฮะตี 5ขาดเลย <laughs> ลงไปหนึ่งตึบนะ พอดีตื่นนะ ก็โอเคเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสายใหม่ให้แข็งแรงกว่านี้ สายนี้ติดมากับเปลเลย แต่ว่าไม่แข็งแรงเพราะเอิญผมมาผูกกับเสา เสาคอนกรีตมันจะมีเหลี่ยมเสาอยู่นะมีความคมอยู่นิดหน่อย <laughs> นะครับผม อันนี้คือประสบการณ์ครับผมนะก็ฝากถึงผู้ผลิตด้วยนะทำให้เชือกมันแข็งแรงมากกว่านี้หน่อย <laughs> ไม่ใช่ผู้นอนเปลลงไปวัดพื้น <laughs> นะครับผมสวัสดีครับ